เคล็ดลับความเด็ก มีแฟนเด็ก
อุ้ยมันพูดได้เหรออิจฉาคนวัยยี่สิบกว่าสามสิบกว่ายุคนี้มาก เพราะว่าเขา concern เรื่อง health conscious เยอะขึ้นเยอะมาก ตอนเด็กๆชอบคิดว่าการออกกำลังกายคือการเสียเวลา
หรืออีกอย่างหนึ่งหาแฟนออกกำลังกาย
ช่วยได้ครึ่งหนึ่งเลยทำให้รู้สึกว่า
ช่วยไหม
อ๋อ เราออกกำลังกายแบบนี้ก็ได้นี่หว่าสามสิบต้นๆ หาตังค์เยอะๆ เก็บตังค์เยอะๆเพื่อไปทำหัตถการ
เพื่ออะไร อะถ้าไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ก็จะนึกว่าสามต้นๆ
ขอบคุณนะคะ
เห็นว่ามีแฟนเด็กตลอดไง
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรมันมันมันอมตะหรือมันอะไรคะเราขอดีเบตเรื่องนี้นิดนึง
อ่ะและนี่คือรายการหาคู่ให้ปันค่ะ
การมีพี่คริสในชีวิต เป็นพี่น้องที่สนิทกัน Healthy relationship ดีทุกอย่าง
สนิทและก็ด่ากันตลอดเวลา
ไปเรียนแบบมีกลิ่นละมุดโคตรเท่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยสุดยอด
มึงแม่งโคตรซ่า อยากจะซ่า
อืม
อยากจะเท่ อยากจะคูลอ่ะ แล้วเพื่อนมันก็จะบัฟกลับกูบัฟต่อ เอาสิอย่างเงี้ย
มองย้อนกลับไปแบบ
ทำทำไมวะ
เพื่ออะไรวะ
จะเริ่มมี crisis ตรงที่ว่า ฉันจะต้องทำอะไรต่อที่มันจะต้องหาตังค์ได้เยอะๆ ทำงานน้อยๆ แต่ตังค์เยอะๆ
อืม
ฉันอยากมีบ้าน ฉันอยากมีรถ โดยใช้ตังค์ของฉันเอง กูสามารถทำได้ โดยที่ไม่ต้องมีเงินเยอะเท่าเขา แต่กูมีความสุข
อ่ะ พี่พลอยในฐานะที่เคยทำพอดแคสต์มาก่อน นี่ไม่เคยทำ
ทำอยู่
Prime Cast with ปันปันค่ะ